สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อ กินตำซั่วกุ้งสดกัน จะมองเห็นปะ วันนี้แดดดีอากาศดีดี นะคะเพื่อนๆอากาศดีดี ขออนุญาตใช้มือนะ กุ้ง แล้วขอกินขนมจีนก่อน กินขนมจีนกับบักแรดิตก่อน เหี่ยว ผักหลายวันแล้ว ผักกำลังออก กำลังบ่นเรื่อง เราปลูก ใบแมงลักไม่เคยขึ้น <laughs> ผักบุ้งเขาขึ้นก็ได้กำไรแล้วค่ะเพื่อนเพราะว่าผักบุ้งแค่100 กรัมอ่ะ เขาขาย 3-4 ยูโรนะ แพงผักบุ้งที่นี่แพง และผักบุ้งขึ้นเราก็ได้กำไรอ่ะ เดี๋ยวนี้ลุง แกว่างตอนเย็นแกก็รดน้ำให้นะ ให้แกว่าง แกรดเป็นน้ำดีเลย <laughs> แกรดน้ำ เหมือนเป็นงานดีเรกของแกงานคลายเหงาของแกไปเลย แกรดอยู่ค่ะครั้งสองครั้ง ถ้าแกเห็นเรา ดูหนังอยู่อะไรเงี้ย แกว่างแกก็ทำให้ มันชื่นตาชื่นใจของแกเนาะ จากที่แบบว่า เราที่แบบว่าเมื่อก่อนไม่ให้ปลูก พอเริ่มปลูกจนชินแล้วแกก็ยอมว่าเราได้กินพวกผักคะน้าผักชีลาวผักบุ้ง เพิ่งปลูกปีนี้ปีแรกนะ ผักอื่นๆนะเราได้กินพวกแตงกวาพวกถั่วอะไรเงี้ย เราได้กิน แกก็ดีใจ เผ็ดนะ จากอันนั้นขึ้นดีมากอะ ผักกาดขาวอะ ขึ้นจริงๆ ขึ้นเป็นว่าเล่นเลยผักกาดขาวเพาะไป4กระถาง ขึ้นทุกเม็ดเลย จนเรามานั่งคิดว่า จะเอาผักกาดไปลงตรงไหนเนี่ยที่มีแค่ตรงนั้น <laughs> ที่อยู่มีแค่นั้นอะที่มีแค่นั้นอะจะเอาไปลงตรงไหนดี กำลังนั่งคิดอยู่เพื่อนลุงฮันเข้ามา เพื่อนลุงฮันเข้ามาก็บอก เออเว้ย พิงค์มันเข้าใจทำว่ะ <laughs> มันเข้าท่าดีนะ <laughs> เขาพวกฝรั่งเขาไม่ค่อย บางคนนะเขาก็จะปลูกเขาปลูกพวกดอกไม้เขาไม่ค่อยปลูกแบบพวกผักอะไรอย่างนี้หรอก เขาไม่ค่อยถนัดกันไง พวกฝรั่งนะ เขาจะมีวิชาชีพของเขาคือเขาจะ มีความสามารถพิเศษเฉพาะด้านของเขาไปเลย ฮะ ก็จะแบบถ้าเขาเป็นช่างเนี่ยเขาก็จะเป็น เขาทำเป็นแต่ช่างเนี้ย บางทีอันอื่นพวก อย่างพวกปลูกผักสวนครัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เฉพาะด้านของเขาเขาก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคนไทยเราอะ เฉพาะเราพูดถึงบางคนนะไม่ได้ทุกคนนะ แต่บางคนฝรั่งเขาก็ทำเป็นหมดอะไรเงี้ย แต่คนไทยเราน่ะโอ้ย ทำเป็นหมดเลยงานจับฉ่าย งานพืชผักสวนครัวน่ะมีใครทำให้เป็นบ้างคนไทย มีแต่ลูกคุณหนูเท่านั้นแหละที่เขาทำไม่เป็นอย่างพวกชาวบ้านแบบเราทำเป็นทั้งนั้นแหละ ปลูกให้พอได้กินนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วก็กินไม่หมดนะ ปีที่แล้วแจกเขาเหมือนกันนะ แจก พวกญาติลุงหัน ปีที่แล้ว แจกเพื่อนลุงหันด้วยผักคะน้าไปแจกเพื่อนลุงหัน แล้วก็ แจกใครอะ แจกน้องสะใภ้ลุงหันน้องสะใภ้ลุงหันก็เป็นคนไทยนะ น้องสะใภ้ลุงหันนะเขาเป็นคนไทย ก็เปิดร้านหมอนวดอยู่เยอรมัน นะก็ตัดแบ่งไปแจกเขาอยู่ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลย นี่ถ้าฝนตกนะได้กินนานแล้วนะ ประมาณ ครึ่งเดือน45 วันก็ได้กินแล้วเดือนครึ่ง ฝนไม่ค่อยตก ก็ต้องรดน้ำมานั่นกัน ตกอีก หน้าร้อนแล้วแมงวันเยอะ หน้าร้อนแล้วแมงวันเยอะนะคะเพื่อน ปีที่แล้วผัดให้ลุงฮันกินลุงฮันแกบอกอร่อย ผัดคะน้า น้ำหมด คิดว่าไม่เผ็ด เผ็ดต้นหอม เผ็ด เมื่อวาน กินไอ้ เอานะ เจียวนั่นแกะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแกะเมื่อวาน อร่อย ว่าจะไปเด็ดผักชีมากินแล้ว <laughs> ผักชีมันขึ้นต้นเท่านี้ ขึ้นต้นเท่านี้ประมาณนี้แหละเท่านี้หรือประมาณนี้ขึ้นละ ว่าจะไปเด็ดผักชีมากินแล้ว ผักชีปลูกเองนะ รากมันหอมนะคะเพื่อนๆรากมันหอมหอมแต่ถ้าผักชีเรา ไปซื้อเขา รากมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะถ้าเอารากมาทุบ ใส่พวกต้มพวกแกงอะไรเงี้ย รากเขาไม่ได้กลิ่นหอมนะแต่ผักชีปลูกเองนะ เอารากมาทุบหอมหอมหอมจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆผักชีที่ปลูกเองอะ เราไม่แน่ใจว่ากรรมวิธีปลูกแตกต่างกันเพราะเราปลูกนะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะเราบอกตรงๆนะ ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราไม่ได้ฉีดยาเราปล่อยให้เขาขึ้นธรรมชาติ อันไหนที่ใบ มีพวกเพลี้ยเขากินเราก็ตัดใบออกนะคะเพื่อนไม่ให้เขาลาม แค่นั้นแหละ คือ อันไหนที่เขาเต็มใจขึ้นให้เรากินเราก็กินอันไหนที่เขาไม่เต็มใจให้เรา ไม่ขึ้นให้เรากินเราก็เขาก็ต้องตายเขาก็ตายไปอะไรเงี้ย แต่ปีที่แล้วมันจะมี รู้สึกจะใส่ปุ๋ย ต้นไหนนั่นน่ะต้นโหระพามั้ง ปีที่แล้วอ่ะ ใส่ปุ๋ยแตงกวา ใส่ปุ๋ยโหระพา ใส่ปุ๋ยมะเขือเทศปีนี้ไม่ได้ปลูกมะเขือเทศนะคะเพราะว่า มาเห็นลูกมะเขือเทศมันโผล่มาต้นหนึ่งอะ โผล่มาของปีที่แล้วอะ ปีนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่า มันใช้ระยะเวลาในการ ปลูกนานนะคะมะเขือเทศซึ่งเราไปซื้อมันก็ถูกมะเขือเทศมันไม่ได้แพงอะไร เราก็เลยไม่ปลูกปีนี้มะเขือเทศ ปีที่แล้วมะเขือเทศเต็มเลย พอปลูกมะเขือเทศพอปลูกแตงกวาปุ๊บยุงจะมา เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นพุ่มๆนะมันเป็นใบๆยุงจะเต็มเลยนะลุงก็เดินตอนเย็นก็เดินออกไปยุงกัดแก ก็เลยพยายามจะปลูกอะไรที่มันโปร่งๆ หน้าบ้านเนี่ย พุ่มดอกไม้อะ ตอนเย็นออกไปดิ ใครบอกมา มีแฟนคลับเอคน แฟนคลับสมัยก่อนเนาะแฟนคลับเอบอกน้องเอ เมืองนอกมียุงกับแมงวันไหม <laughs> มีเหมือนกันนะพี่ตัวบักเอฟเลย <laughs> ยุงกับแมงวันตัวบักเอฟเลย <laughs> เผ็ดไม่ไหวค่ะ เผ็ดอันเนี้ย เผ็ดเนี้ย แต่เผ็ดไม่เท่าไหร่อ่ะ เพราะเราลด พริกมาตั้งเยอะแล้ว อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไป จัดต่อ รอบปลายๆกินแค่นี้อะค่ะ เดี๋ยวนี้ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสู้ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยแค่นี้แค่นี้นะ หมด สมัยก่อนนะแค่นี้แค่นี้นะหมด คนปกติธรรมดาเขากินแค่นี้นะ อย่างยักษ์แบบเราเราก็กินเยอะ <laughs> ทำไงอะความชอบคนเรามันแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไปแล้วค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ ไม่รู้ว่าคุณลุงแกจะพาไปเที่ยวไหนหรือเปล่าก็แกบอกว่า ตอนแรกแกให้ plan ว่าจะไปลักเซมเบิร์กไง และเอจะมี ยังมี เรื่องคาราคาซังอยู่ เรื่อง จะเสร็จก็ไม่เสร็จสักทีเนาะที่ดินอะ คาราคาซังอยู่ว่าจะกลับเมืองไทยดีไหมอะไรเงี้ย แต่ลุงแกบอกแกไม่ให้กลับ <laughs> แกให้เขียนใบมอบอำนาจไป ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้ว่ายังไงนะคะเพื่อนๆนะไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย